You get to be someone.
อาร์มเองจงอางศึก
ไอ้ไทม์เล่นตัวไหนคิดเลยตั้งรถกูอยากเล่นแนวมอยทำขอเกมมึงดิมึงไปเล่น carry ไป
10 seconds remaining.
เดี๋ยวไม่ได้เล่น อาร์มเองจงอางศึกมันดักตบแล้วเนี่ย
นมหวานก็ต้อง
คิดไปเองไอ้เหี้ยเขาอาจจะกดเล่นอยู่ก็ได้
แม่เฮียไม่เล่นกลัวหรอกไอ้สัตว์มึงศึกดวลเวทแบบระยะกะหรี่อะไอ้สัตว์ละ
นึกไม่ออกนึก
โอ้โหยังไม่ใช่จริงไอ้ไทม์
เดียว
พี่ทามเอา
อะไร
ไม่ได้กด
เอาตัวอินมาเอาตัวอินมา
ไอ้ไทม์
เอาตัวอินมาตัวอินมา
ตัวนี้เลย
มี carry เหรอ
เออ
ไม่เอาตัวอินเอาตัวนั้นมาพี่เล่นไซเลนเซอร์ไซเลนเซอร์พี่
เอาเวทคิงเนี่ยอย่าเอาตัวบางเพิ่มมันเล่นยาก
วิเวทคิงเล่นยากพี่ทาม
มึงอัพมึงไม่ต้องอัพมึงอัพโครงกระดูกเหมือนเดิมมึงเล่นเหมือนแต่ก่อนที่มึงเคยเล่นอ่ะ
เวทจริงเวทจริง
เคยไปดู
เออมึงกดมาเถอะมึงใช้ท่าเดียวได้
พี่จะไปฟังไอโยโย่ทำไม
พี่เล่นสลางดีกว่า
เอาไปไหนซ้ายหรือขวา
ไอ
ขวา
ที่มันไม่เป็นดาบที่เป็นโครงกระดูกเก่งกว่า
เก่งก็เหี้ยแต่มึงเจอ LC มันก็โดนมันดิ
โครงกระดูก
กระดูกอ่ะ
ก็ไปฟาร์มป่า
ถ้าโครงกระดูกออกมาเยอะ มันก็กด skill หนึ่งในเลนมันก็ขี้แตกดิ
กูไม่รู้
เอาสาม
ไม่ใช่หน้าที่กูมึงเล่นเอาเอง
ขวากาขวากาขวาโดน nerf แล้ว
เกิดใหม่จะล้างคูดาวคำสาปฮีโร่ที่อยู่ใกล้เคียง
โดน nerf เยอะเกินคือขวา
ไม่ถ้ามันเอากระดูกมาเกมนี้มันก็โดนลิงก์แล้วก็ตายหายเองดิ
เออว่าเอาเลยเอากระดูกมา
มันลิงก์ไม่หมด
กระดูกมันเยอะลิงไม่หมดหรอกเอาซ้ายแหละ
โอเคแม่งกลัวซ้ายแหละ
เอาขวาดีกว่ามั้งมัน pure damage นะ
ไม่ทัน
เออ แล้วไปฟังคนที่เล่นเวทคิงไม่เป็นไอ้เหี้ยฟังโยโย่ดิ
ฟังไอโยโย่เล่นเวทคิงเป็นเหรอ
ฟังคนที่เล่น Invoker ทั้งชีวิตแล้วก็บอกว่าเอ้ยกูกด Invoker มาลอง
อีควายกระดูกฟาร์มโคตรเร็วตายทีเกิดเป็นขี้แม่ทักกระดี่ตายเป็นขี้เวลามันตาย
ไอ้โยอะไรวะ
เวลามันล้ม
กดมา Invoker แล้วก็
ไม่เป็นไรเนี่ยมึงฟังไอ้เนี่ยโยโย่ไหม
พี่ตามออกอากานิมเลยเคาน์เตอร์ LC
มึงเกินมึงทำของปกติก่อน แต่มึงรีบ
แล้วไอ้นี่ไง Armlet Radiant แล้วก็ Aghanim
ได้
ไม่ต้องออก armlet อะพี่เดี๋ยวมันมาเปิดปิดอีก
เออมึงออกเลยแม่เวทคิงกับแหลกไม่มี armlet
ไอ้เหี้ยมึงเอาคอมกูไปเล่นที่แม่กูงงหมดแล้วเนี่ย
ออก armlet เลยก็ได้ก็ได้
ดามเปิดแชร์ตัว
ออกแค่มือออกมืออย่างเดียวพอไม่ต้อง armlet ออกมือ450พอ
จะมีตังค์ไหมโย
ฮบเด้ฮบเด้ฮบเด้
ฮะ
ฮบเด้เออเลส
ขออนุญาตขออนุญาต
ตัดต่อมันนะ
ขออนุญาตพี่นี่หยุดหยุดทุกคนหยุดทุกคนหยุด แจ็คแม่ไอ้เหี้ย
ไม่รู้ไอ้นี่
ไอ้เหี้ยกูยกไปสองเลส
ไม่คือกูฟังกูด้วยกูกดแล้ว
เหลือเชื่อ
แต่ว่าเมาส์เป็นที่อะไรไม่รู้
ดีไม่เป็นไร
มึงโกรธกูปะเนี่ย
มานากูไม่เต็มเลยกูไปทำนี้แล้วมึงเก็บเลยสองอัน
เต้ย
ไม่มึงเก็บเลยสองอันได้มึงเลงมึงชนะแล้วกูรู้แค่นั้นนะ
งอนนิดหน่อยงอนนิดหน่อยแต่ไม่เคยโกรธอยู่แล้ว
เห็นไหมถ้ากูมีขวดไอ้เหี้ยวอยไม่ได้เข้าคีบอะกูรู้แค่นั้น
ค่าเท่าเดิม
แต่มึงได้ช่วยมันไปแล้ว
เย้ยกูลืมเมาส์เป็นอะไรไม่รู้ โทษกับเพื่อน
เดี๋ยวจะเชื่อจัดเจ็ดแม่
เอาดีเอาดีเนี่ยขนาดไม่เป็นไรนะ
ไอ้เหี้ยมึงเป็นไรมึงไม่เป็นไรจริงไหม
เอางี้ขอเสนอความว่าปลุกใจเจ็บ
ไม่มึงไม่เป็นไรจริงถามแค่นั้นแหละ ไอ้เหี้ยมึงเป็นแล้วเนี่ยมึงตามสอบนายนี่เป็นแล้ว
หัวเราะแบบแห้งๆด้วยอ่ะมึงโดนละ
ดามพี่ไม่ต้องคิดเยอะเลนนี้คือตีแต่คลิปตีแต่คลิป
หนาวไอ้เหี้ย
แต่มันตีเราไม่หยุดเลยไอ้เหี้ย
แม่
พี่ดามมีย่าไหมพี่
ต้องเด็กย่าอีกแล้วหมอตานี้ ย่าทุกตาเลยหาเอ้ยซื้อเก็บตังค์ซื้อไอเฮมเลยดีป่ะ950ไอเลือด
ใจเย็นพี่ดิ
มึงก็เข้าเลนฟรีเปล่าวะ
พี่เองพี่ดิ
มึงก็ไปแกล้งเขาที่มึงให้ first blood
ไม่ได้แกล้งมึงก็รู้กูแกล้งพี่ดีที่ไหนอะ
มึงก็รู้
ว่ามีปัญหาจริง
เนี่ยมันเปลี่ยนคีย์ไก่ไม่ได้มึงดูดิกูคลิกไม่ได้
ๆป่วยเออไก่มีปัญหาอีก
มันเจ็บจังวะแฟรงกิน
ไอ้ห่ามันเปลี่ยนคีย์ไก่ไม่ได้จริงนะเว้ย
อัน
ที่นี่ safe lane จริงป่ะผมขอถามครั้งนึง กูทำมาบูโรใจขอถามว่าที่นี่ safe จริงหรือเปล่า กูอยู่ offlane
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรเอาคลิปเข้า
ผมก็โดนตาย
เรื่อยๆมันก็ทำอะไรเราไม่ได้ละ
ไม่ได้นะแต่
แพ้เพราะว่าเกมนี้ดูทรง
ตัดคอเหี้ยนักหนาวเฮ้ย
ก็มึงไปแกล้งพี่ดี้ไอ้สัตว์
ไม่ได้แกล้งไอ้สัตว์แล้วไก่แกใครทำอะไร
ปากกูกดไอ้ที่นี่เป็นขี้
ได้ยินไหมลูกพี่กูบอกอ่ะกดเป็นขี้เดี๋ยวกูไปเชียร์
จงอ้างศึกถึงกับพร้อมแป๊บไอ้สัตว์
กูก็ช่วยมึงไปแล้วนะเว้ยมึงไม่ไหวก่อโดนพี่กูเป็นขี้
แข็ง
อยู่ในบ้านเลยพี่ ไปหาอย่างอื่นเอาไหม
บอกทีว่าบ้านเราปลอดภัยใช่ไหม
ก็พอได้
มันไม่อยากโดนเลสมันโดนตีตาย
เออ
จ้ามออก ไม่ต้องออก ไม่ต้องออกอาร์มแล้ว เช้า ต้องได้แล้วตอนเนี้ย
เออเดี๋ยว
เนี่ยได้อาร์ม7เอาอาดีเหรอ มึงเดือดไปน้อง
แล้วเดี๋ยว
ออกแค่มือออกแค่มือ ออกมือตีไวพอแล้วฟ้าป่าเลย
อย่าปล่อยผมเดียวดายพี่ทามอย่าปล่อยผมเดียวดาย
สับอยู่สับอยู่สับอยู่
ไอ้เหี้ยตายคู่ตรงนี้
แบงค์มันห้าแตกมันตันแล้ว
อย่าปล่อยผมเดียวดายพี่
กด
โอ้ยเราทำได้ว่ะพี่ทามพี่ทามทำได้พี่ทามทำได้
หลังจากถูกกบขี่ข่มเหงมาตั้งนาน
มึงเตรียมทรัพยากรเลยเดี๋ยวกูไปซ้ำมันให้
เอาแล้วว่าหลบหลังต้นไม้ลิเวียม
เฮียท่านนายกลงพื้นที่ พี่ทามเรารอดแล้วพี่
เย้ เราโคตร
ได้ว่ะ มีคนแก้นี่หว่าแบบเนี้ย
พี่ทามตันพี่พี่ทามตันพี่
คนไทยเล่น
แต่พุ่งหุ่มนะพุ่งหุ่มนะ
มากหนาวมากหนาวมาก
กูเดินลงมากูเดินลงมา
เอาเดี๋ยว
พี่ทามกินหญ้าก่อนพี่พี่ทาม
ทำดิ
บอยวาบท
วอลเลนมา
ยันตีละ
มันจะรู้กูมาวอยไปนะ
เอ้ยทิ้งเพื่อนไม่ได้กู
มันอยู่เดี๋ยวยูให้ยูให้ยูแล้วยู
ตามมานะตามมานะหมด ผมอีกตัวนึง
ไปแล้วไปแล้ว
ตามมาที่ตาม
โอเค
ไหนวะเดือดแค่ไหนวะขอดูหน่อยดิ โอ้โห
ไอ้กระดูกนี่เราควบคุมมันไม่ได้เหรอ
อะไรโผล่ข้างล่างวะ
แบงค์มีอันติไหม
มี
กูเดินไปอันติมาก่อนเลย
โดนยีบฆ่าตายเนี่ย
ไม่ได้ สู้ได้สู้ได้สู้ได้ไม่แพ้ไม่แพ้ บอยไม่มีแชมป์แล้ว
โบ๊ะ
บอยไม่มีแชมป์
ต้องมีคนตายกับมันบ้าง ไอ้นี่มันไหวอยู่แล้วไอ้เหี้ยมัน mid lane เยอะ mid lane นี่ mid lane player
เปิดเปิดเปิด บน
นี่มาแล้ว
มาแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่เลสเดี๋ยวโมยตัด
โอ้ยพี่ตัดโมเลส โอ้โหเก็บหมดครับ แข็งกูแข็ง
พวกสติ๊กสองอันเหรอวะ
มันอยู่ไหนอะบาทอะ
เดี๋ยวมีบังเกอร์ผมมันก็วาร์ปที่วาย
นี่คือ คนไม่ดูหยีดูแต่เลยบ่นอย่างเดียว เอ้าเอส
ก็คือคิดแต่ในหัว เสียงไม่ได้
เสียงเลยนะแต่
ไม่ได้เสียงไอ้เหี้ย มันไม่เล่นแล้วปะ
อาจจะไม่ก็อยู่ตรงเนี้ยสแกนด้านล่างอาจจะมีไหม มันก็ นั่นไงกูว่าแล้ว
มันไม่เล่นแล้ว
เนี่ยมันปล่อยเมาส์แล้วเหรอ
ดันกลางจบไป
จงอางศึกมันโดนเยอะไปหน่อยนี่
มันต่อยกันแล้วมั้งในทีมมาด่ากันแล้ว
เหมือนปาร์ตี้แถวนี้เหรอตอนบ่ายๆอ่ะ
เออ
ก็คือด่ากันมั่วซั่วไปหมดอ่ะ ผมขอทายนะ offlane ใช่ปะตัวเล่น offlane ใช่ไหมตัว
ไม่คือถ้าเล่นแล้วแบกไม่ได้เป็น offlane มึงอย่าเล่นดีกว่าเลย
ได้ข่าวว่าแบบเล่นอะไร DK กด Spectre 3-4 พันแต่แบกไม่ได้
เออแม่ซื้อแอสซอลเจโอดีกับสเปกเตอร์ว่าไงอ่ะ
โอ้ยอย่าไปสอนเขาสิพี่รู้อะไรที่ไหนอ่ะ
เต้ยโดนลุมแล้ว
เรื่องปกติ เรื่องลุมเรื่องปกติ
ไม่ใครละ
แม่ตีเดียวฮะตายตีเลยวะไปไวเหลือเกินพวกมึง
ไอพี่มาเอาเศษมานี่ แอคทำไมกูไม่เข้าใจเลย มึงจะแอคเพื่อ ไม่มึงแอคเพื่ออะไรมึงแอคเพื่ออะไร
ไม่รู้ป่าวจนอาศึก regen อ่ะพี่
ทำปากแบบแบบอยู่แอคทำไม
อะไรนะ
จงอาศึกมัน regen ไม่ต้องแอคหรอก
เออ ชิบหายท่าเยอะไอ้เหี้ย
นู่นไปกด rank ไอดีหลักนู่นเลยค่อยแอค
ไอดีหลัก
ไม่เจอตี้สเมิร์ฟเลยวะมันไปนอนกันหมดแล้วเหรอวะ
มัน smurf แล้วแต่มันเอากูอยู่ที่ไหนไอ้ควาย
เอ็ดดู
นี่ไงไปชงให้พี่แกแล้วมึงไปชงให้เขา
มีแต่ของในสมองมีแต่เธอเอาเรื่อง
เดี๋ยวกูคิดตังค์ไอ้เหี้ยไอ้ดีเหี้ยนี่หน่อยดิตัดแม่กูปั๊มให้แม่เลย
ไอ้นี่เขามีอาคาน่าเดฟหน่อยทำทรงอย่าคิดตังค์ไอ้เหี้ยอยากเล่นอะดิ อยากได้ดีอาคาน่าเดฟไปแบบทำทรงคิดตังค์ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเรียกหมอลำ
ทำไมดีเขาโดนแบน
ไม่โดนหรอกไอ้เหี้ย
เล่นไม่ถึงเหรอ
อุ้ย
อุ้ยเสียบอะไรนะนาย
อะไรอ่ะ
พี่ตามขึ้นมาตีป้อมพี่จบเลยมันไม่สู้แล้ว
ตัวกระดูกได้พี่กระดูก
แม่
กด skill สองไป
อะไรครับ แม่โตกู37ครับ
เออ เกินไปพี่ดิ จริงไหมเนี่ย38แล้วนะ
วุ้ม โอ้มันอะตกเยี่ยดีเจน
มีคนตายด้วยเหรอวะ
ดูดิมึงดูดิ
รังแกเด็กเกิน
มึงดูท่าแท้ดิเด้ย
ว่าท่าแท้สวัสดิ์สังคมไอ้เหี้ย
สว่างไอ้เหี้ย
เล่นแบบ Dota2
ไม่ไหวอยู่กูเลย
แล้ว พวกคนหัดเล่นใหม่ก็มานั่งบ่นกันบอกมีแต่พวก smurf
บ้านเก่ากูเลยตัดเย็ดแม่ที่อยู่อ่ะกูอยู่ตรงนี้แหละแต่ก่อนไม่ไปไหนนะมันตบทุกวัน
เล่นทั้งวันเลยสัตว์
เหี้ยตบขยะรีเจนได้ตังค์เว้ยแต่ก่อนอ่ะมึงเข้าใจบ้านเล่นแต่เดตบพวกสวะ Rank 2,000 3,000 4,000 5,000แล้วกูได้ตังค์ แล้วกูใส่เลยไงสัตว์ไม่สนมาดิ
นี่โหดเกินที่
ตรงนี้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 ไปกดดันแล้ว
รอมันครบ5 คนค่อยบวกกันมาก่อน เร็ว
ไอ้เหี้ยนี่จะรออันตีอย่างเดียวเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยนี่แม่เอาเท่อย่างเดียวเลยนี่หว่า
เร็วเนี่ยกูให้ double damage เลยมาดิกูวางขวดให้ด้วยเอาไหม
เหี้ยมึง
ไปจะเอาก็เอานะไอ้เหี้ย
มาเดี๋ยวตีเข้าไปยัดในป้อมมันในทางวิ่งขึ้นไปตายในป้อมมันกูที
ขอแล้วเด็กมันขอแล้ว เด็กมันขอแล้วปล่อยกูไปเด็กมันขอแล้ว
มากด smoke
ทำอะไรเนี่ยมึงจะทำอะไรเนี่ย
เข้าไปในป้อมมัน ไอ้เอก ulti นำดิ
ไปซื้อข้างหน้าเดิน
ดูเลือดแล้วดูเลือดแล้วดูเลือดกูด้วยดูเลือดกูด้วย
พี่ทามเข้าไปเลยวิ่งเข้าไปพี่ ไปพี่ทาม
ไม่ตายเลยเฮียป้อมยิง
ดูคนละ2,000นะน้องๆอิ่ม
ได้เราสองคนคนละสองเต็กใส่แม่งปะ report อะไอ้เหี้ยเด็บอะ
ไปไม่ได้
ทำไมกูตายง่ายจังวะ
ไม่ใช่ไอดีแบบนี้
ทำไมเยอะไอแว่นคลองหกสาวก็ไม่มี
เยอะโตอย่างเยอะเมื่อกี้เหลือจะเชื่อจากเจ็บแม่โซเป็นก้อนเลย เอามันได้คิวแล้วเบสเต้เบสเต้ ตายอยู่ดี
ช่วย
เนี่ยใครมันไอ้นี่วะเชื่อมจิตกูว่าไอสัตว์เจ็บชิบหาย แหลกกูตายเลยเฮียตายเพราะเชื่อมจิต
พี่มีอันติไม่ใช่หรอ
ใช่ไง เฮ้ยอาการไม่ค่อยดีว่ะ
อย่าไปกลัว
เอา
ไปไหน
มันวาร์ปใส่พี่อะ
ไปไหนอะอะไรวะน่ะ
ไอ้เต้ยมึงทิ้ง
ช่วยด้วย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 ไอ้ชนะเนบอน
ไอ้แฟงโอ้โหน่าเกลียดจัดมึงร้อยมันดูเอวมึงค่อยบุกด้วยไอ้ตามตามจะบอกไอ้
ใช่ไง
ไอ้เต้ยไอ้ตามมึงไปหาไอ้เต้ยสติ๊กไอ้สติ๊กคนเรียนเล่นโอเคมึงตายไป ทุเรศแต่เนี่ยแฟงแม่
ทำไมอะ
มึงก็หุบแอร์ซีมันรอดได้เมื่อกี้
มันขอใส่ด้วย
คิว
เขาบอก solo queue WK ว่ะพี่ทาม
ก็คิวก็เฮียนะเพื่อนมึงตามไปขบวนเลย
มึงต้องให้กูคิวไอ้เต้ยโตกูจะได้เพิ่มเยอะๆโง่ ไอ้แฟง
ทักทายทักทาย
หมดอะไรตายอย่างแล้วนะมันยืนเลย
ทักทาย
ไอ้โบแฟงก็แบบเดี๋ยวจะเชื่อจับ
ไอ้เหี้ย
กูบอกรอรีเวียมกู
มาร์กออกหมดแล้วมั้งไอ้เหี้ย
เช็คก่อนดิเช็คก่อนดิไอ้แฟงมึงมาเช็คดิ
รีโหลดบัตรอีซี่มิดนูไปเต็ม
มันรู้นี่
สองคน
มันไปอยู่นี่มันมีตัวหนึ่งแอบอยู่นี่มันมีตัวหนึ่งแอบอยู่นี่มันมีตัวหนึ่งแอบอยู่นี่
ไหนไหนไหน นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ได้
พี่นี่ผมพี่นี่
สว่างไอ้เหี้ย
เป็นไง ไอ้เชี่ยแม่งทาวเวอร์มันจริงกูแรงมากเลยแป๊บเดียวกูตายแบบ เติม
โอ้ยนะสัตว์เลือด1,900
มาแล้วมาแล้วไปแบ็ค
ทำที่บ้านพี่
ไอ้แฟงแตกดิแฟง แตกเลย เออ
พี่มึงเอาสุดเลย easy mid เรื่อง
กดซีเกียร์เลยกดบีคีบีไม่เดี๋ยวมันก็ดุงหัวกูเองโง่ จริงๆ LC ไม่กดโดนกูก็ตายแล้วแบบ ไม่ปล่อยให้กูหลับ
ไม่เห็นเจอตี้โหดๆแล้ววะ
มึงไงมากับกูใช่ไหมมึงอยากเจอโหดๆใช่ไหมกูนี่แหละ โหดพอไหม ให้ไอ้จอก เลยมันเดือดเกิน
เทครับ